ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสอนพระมารคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินในความจริงของพระองค์ ขอทรงสำรวมใจของข้าพระองค์ให้ยำเกรงพระนามของพระองค์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพรประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2023 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ ใจที่หิวกระหายทำให้ได้รับการเติมเต็ม คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ความหิวกระหายของเรานั้นนะคะ ทำให้เราได้รับการเติมเต็มจากพระเจ้า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะเป็นงานประชุมฟื้นฟูใหญ่ หรือเล็ก หรือที่คริสตจักร หรือที่บ้าน หรือกลุ่มสามัคคีธรรมนะคะ ขอเพียงแต่เรานั้นเป็นคนที่มีหัวใจที่หิวกระหายในการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่เสมอ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 44 ข้อที่ 3 ได้กล่าวไว้ว่า เพราะเราจะเทน้ำลงบนแผ่นดินที่กระหาย และลำธารลงบนดินแห้ง เราจะเทวิญญาณของเราเหนือเชื้อสายของเจ้า และพรของเราเหนือลูกหลานของเจ้า เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องหัดที่จะเชื่อมต่อกับพระเจ้า ให้มีความหิวกระหายอยู่เสมอ เพื่อที่เมื่อพระเจ้าทรงเทลงมา เราจะได้รับอย่างเต็มขนาด ยิ่งเราหิวนะคะ พระเจ้ายิ่งป้อนเราเหมือนกันกับการรับไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ การเชื่อมต่อกับไฟของพระเจ้า เรายิ่งถูกรักมากนะคะ เราก็จะยิ่งไวต่อพระเจ้ามากขึ้น เราจะเก่งขึ้น มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น อย่าลืมนะคะว่า ความหิวกระหายของเราแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน พระเจ้านะคะ จะทรงเทมามากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับการต้องการ หรือความหิวกระหายของเรานะคะ คุณผู้ฟังที่รักค่ะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงโปรดเทพระวิญญาณของพระองค์ลงมาในชีวิตของพวกลูกทุกคน ขอให้พวกลูกมีหัวใจที่หิวกระหายมากขึ้น เพื่อที่พระองค์จะทรงเติมเต็มในชีวิต ขอให้พวกลูกรับรู้ถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์เสมอ ไม่ว่าพวกลูกจะไปที่ใดก็ตาม ขอให้พวกลูกนั้นมีความใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น มีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้น และไวกับพระองค์มากขึ้น อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ และพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ